ทำไมพี่เก้เลือกชำไม้แบบไม่อบคะ ตรงนี้มีแนวความคิดอะไรยังไงคะพี่เก้
จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการที่ง่ายในการดูแลของผมมากกว่าเนาะแล้วก็เรื่องอย่างการอบเนี่ยมันก็จะใช้พื้นที่แต่ละต้นค่อนข้างค่อนข้างมากกว่าเวลาเวลาเราไม่อบนะครับ
อืม
การดูแลในระหว่างวันระหว่างระหว่างทางเนี่ยเวลาอบเนี่ยเราก็ต้องมาเปิดถุงดูแต่ละถุงเนาะหรือว่าเวลาถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยบางทีเราแก้ไม่ทัน
อืม อืม
นะเพราะว่าอย่างอย่างถ้าเกิดมันติดเชื้อหรืออะไรเนี่ยบางทีกว่าจะเห็นก็ไปแล้วเพราะเวลาเราอบบางทีเราไม่ได้เราไม่ได้ผ่านตาตลอดเวลาเวลาเวลาเราดูไม้จำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับ
อ่าเข้าใจเลยเข้าใจเลย
อ่า แล้วก็อย่างที่บอกตัวต้นไม้เนี่ยครับเวลาเวลาสภาวะอบเนี่ยยอมรับเลยว่าเขาโตเร็วเขาเขาเขาฟื้นตัวได้เร็วแต่ในทางกลับกันอ่ะอ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆก็ฟื้นตัวได้เร็วเหมือนกัน
อืม
เนาะเพราะเวลาถ้าเกิดมันอยู่ในสภาวะที่อบเนี่ยก็คือถ้าเขาเขาเข้ามาเนี่ยบางทีเราแก้ไขก็ไม่ทันแหละ เนาะมัน
กว่าจะได้ดูครบถุง
ก็ ก็ก็ bye bye ไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอย่างอย่างเรื่องนี้ผมก็จะหลีกเลี่ยงเพราะเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเราเวลาเราไม่อบเราเห็นเราเราแก้ไขได้ทันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของอ่าถ้าถ้าเวลาเราเราไม่อบเนี่ยครับ
อ่าเข้าใจ อ่า ขอชมต้นนี้หน่อยค่ะพี่เก
อ่า มันมันก็มันก็ต้องต้องต้องบอกว่ามันก็มีสภาวะที่ต้นไม้เหี่ยวต้นไม้อะไรเรื่อยเป็นเรื่องปกติเนาะ
อืมอืมอืม
อ่าแต่เขาก็จะสามารถฟื้นตัวได้ในระหว่างวันเนี่ยเราเราถ้าเราคุมความชื้นได้เนี่ยครับด้วยสปริงเกอร์หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ต่างๆเขาก็จะสามารถฟื้นตัวได้เห็นไหมครับตอนนี้คือถ้าใครจำในในไลฟ์ก่อนได้เนี่ยอย่างอย่างต้นคู่เนี้ยผมก็จะเป็นตัวที่ทำในไลฟ์เนาะแล้วก็เห็นอ่าเขาก็งอกงอกหน่อมาอ่ะเขาเรียกหน่อใช่ไหมหน่อมา
ไหนขอดูต้นนี้หน่อยค่ะ อ่ะขอชมหน่อยค่ะนิ่งๆนิดนึงค่ะพี่เกอ่าเห็นแล้ว
อ่า อ่า งอกหน่อมาแล้วเห็นไหม
อ๋อ
อ่าแต่ก็เห็นไหมครับว่าเขา
เออถ้าใครจำในไลฟ์ น่าจะเป็นในคลิปหรือในไลฟ์จำไม่ได้อันเนี้ยค่ะ
ใช่ อ่าน่าจะเป็นในไลฟ์มั้งเนาะแล้วก็อ่าเขาเขางอกหน่อมาแล้วแต่แต่ระหว่างวันกลางวันเนี่ยเขาก็เหี่ยวเห็นไหมครับ
อืม อืม
อ่าแต่ผมประคองด้วยความชื้นอ่าด้วยการรดน้ำระหว่างวันขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นสองรอบอ่า
อืม จริงๆก็วิธีนี้มันก็คือเหมาะกับคนที่มีเวลาป่ะพี่
เขาก็อยู่ได้เนาะ จริงๆเราใช้ timer ถ้าคุณใช้สปริงเกอร์ก็ใช้ timer ในการในการในการ
ลดได้
รดได้เนาะเพราะฉะนั้นอย่างตัวเนี้ยตัวเนี้ยถึงก็แม้กระทั่งไม่มีรากเองก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเก็บใบไว้เยอะๆเนี่ยครับเวลาเราไม่อบเนี่ยเขาเขาก็สามารถอยู่ได้แต่เขาก็อาจจะทิ้งใบล่างเหลืองเนาะ
อ่า เข้าใจเลย เข้าใจเลย
อ่าเพราะ
มันทำให้ทิ้งใบล่างได้ง่ายกว่าแหละ
ได้ง่ายกว่าแต่เขาก็ยังยังสร้างยอดใหม่เขาก็เกิดมาใหม่แต่สุดท้ายใบล่างเขาทิ้งอ่าเขาสร้างรากใหม่เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆกลับมาแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆอ่าเป็นตัวที่ไม่มีรากที่ทำในคลิปเนาะ
อันนี้เป็นกระถางที่ไม่มีรากเหรอพี่ อ๋อเหรอ ก็มาชำทรายอย่างนี้เลย
ก็มาชำเลยก็ปักไว้เขา
พี่เกไม่ได้เลือกชำน้ำ
ใช่ครับก็มัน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 ใช้ได้เหมือนกันแต่
อืม
ต้องบอกว่ามันมันก็อาจจะช้าให้รากช้ากว่าชำน้ำ
เข้าใจ แต่ต้นมันเล็กก็พี่เกชำน้ำก็จำลาบลำบากเหมือนกันนะ
เนาะ ก็ลำบากเหมือนกันไปรดน้ำทีก็กระจุยกระจายเนาะเวลาเราเทน้ำนะครับ
<laughs> เออเข้าใจ เข้าใจ
เพราะฉะนั้นอ่าจริงๆมันมันเวลาเราไม่อย่างนี้อย่างที่ผมทำนี่ก็คือมันก็สะดวกในการดูแลหนึ่งลดสภาวะเชื้อรา เนาะแล้วก็เอาจริงๆเวลาเราไม่อบเนี่ยไม้ไม่ต้องปรับตัวเวลาออกจากอบเวลา
เออ อันนี้ข้อนี้ดี เพราะว่าบางคนอบไม้มาเสร็จก็ต้องมาปรับตัวข้างนอกอีก
ใช่
อันนี้ก็คือเปลี่ยนใส่กระถาง
เปลี่ยนใส่กระถางแล้วก็
วางที่เดิม
วางที่เดิมเลยครับ
เอออันนี้ดี อันนี้ดี
อ่าเนาะ
อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับก็คือมันก็ง่ายในอย่างที่บอกสุดท้ายมันสรุปก็คือหนึ่งง่ายในการดูแลนั่นแหละ
แต่อาจจะช้าหน่อย
ช้าหน่อยช้าแต่ค่อนข้างชัวร์กว่า
อืมเหมือนที่พี่เก้ไงเน้นเน้นอะไรนะ
สำหรับผมเนาะ
เน้นโตเหรอ เน้นโตไม่เน้นเร็ว
เน้นโต <laughs> ไม่เน้นเร็วใช่ครับผม
อ่าเข้าใจเอาชัวร์ดีกว่า
เอาชัวร์ครับไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่มันมันมีความเสี่ยงต่ำสำหรับผมเนาะ
เออสำหรับตัวเรานั่นแหละ
อ่ะ ใช่ <laughs> ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่เก้ค่ะ